สวัสดีครับผมแป้งฝุ่นนะครับ ก่อนอื่นผมต้อง กราบขอโทษนะครับ ทางสมาคมมวยนะครับแห่งประเทศไทย สวัสดีครับผมแป้งฝุ่นนะครับ ก่อนอื่นผมต้อง กราบขอโทษนะครับ ทางสมาคมมวยนะครับแห่งประเทศไทยที่ พวกเราสองคนได้ ทำคลิปนะครับเมื่อวานนี้นะครับที่ ต่อยมวยแล้วใส่ชุดนะครับไม่เหมาะสม นะครับอาจจะไปกระทบกระเทือนนะครับพี่ๆอาชีพนักมวย นะครับแล้วก็มันดูไม่เหมาะไม่สม นะครับผมกราบขอโทษนะครับ นะทางสมาคมมวย นะครับแห่งประเทศไทยด้วย นะฮะแล้วก็ทั้งผมแล้วก็ฝ้ายเมฆะอีกคนหนึ่งนะครับ ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว นะครับ ด้วย การรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็ ทำไปโดยไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน นะครับ ความเจตนารมณ์ก็คืออยากจะให้ท่านผู้ชม นะครับคนดู มีความสุข นะครับมีรอยยิ้มแต่ ลืมนึกนะครับถึง ผลกระทบที่ จะตามกลับมา ต้อง ขอโทษนะครับ พี่ๆนะฮะ อาชีพนักมวย ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ พวกเราสองคนนะครับทำไม่เหมาะสมนะฮะในครั้งนี้ ทำลงไปนะครับต้องขอกราบขอโทษนะครับแล้วก็ ผมเป็นตัวแทนของ ศิลปินตลกแห่งประเทศไทยก็ อยากจะ ไม่มีอะไรนะครับนอกจากคำว่าขอโทษอย่างเดียวนะครับด้วยเจตนาที่เรา เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดแล้วก็ไต่ตรองไว้ก่อน นะครับขอโทษอีกครั้งขอโทษอีกทีนะครับถ้าทุกอย่าง นะฮะอ่ามันคือความผิดมันคือความไม่เหมาะสม เราน้อมรับครับ น้อมรับคำติชม นะครับแล้วก็น้อมรับนะฮะ คำ เตือนของท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับที่เตือนมา ต้องขอโทษด้วย นะครับ ครั้งต่อไปครั้งหน้าพวกเราก็จะคิดนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะทำ นะฮะก็จะคิดนะฮะก็เป็น ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็น บท บทเรียนที่ยิ่งใหญ่นะครับที่เราจะต้องเอาไปแก้ไข นะครับ เราก็รู้เท่าไม่ถึงการจริงๆนะครับด้วยผมนะฮะในนามของอตัวแทนของ ศิลปินตลกแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ฝ้ายเมฆะอีกคนหนึ่งที่ทำคลิปนะครับขึ้นต่อยกันเมื่อวานนี้ นะครับก็ขอโทษด้วยจริงๆครับ ขอโทษอีกสักครั้งครับขอโทษผู้ใหญ่ทุกคนครับ ขอโทษจากใจครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ